สวัสดีครับ พบกับ Longboard on My Way ครับ พบกับช่วงรีวิว Longboard ครับผม โอเค พบกับ Longboard อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ deck หรือช่วงล่างนะครับ บอกเลยว่าถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอน โอเค ไม่รอช้านะครับ ไปดูกันเลยครับว่า Longboard ตัวนี้คือตัวไหน ไป โอเคครับสำหรับแบรนด์ที่เราจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยแอบเล็งแบรนด์นี้ไว้นานมากแล้วคือตั้งแต่ช่วงที่เริ่มเล่น longboard แล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้หยิบยกมาเล่นสักทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ครับได้มารีวิวเต็มๆให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Wood Toxin นี่เคยได้ยินกันไหมครับ Wood Toxin ตัวนี้อยู่ในวงการ longboard มาค่อนข้างนานนะครับสำหรับแบรนด์ Wood Toxin จริงๆเขามีหลายคอลเลกชันมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Black Cloudy Diva ซึ่ง Diva เนี่ยคนจะใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างสวยลายค่อนข้างสวยมีแบบ reflect ด้วยนะครับเวลาสะท้อนแสงเนาะแล้วก็ตัว Camo ตัวนี้ก็จะเอาใจแบบสายแบบลายทหารนิดนึงแต่มันไม่ได้ออกเป็นลายทหารซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาก็มีลูกเล่นของสีและลายของเขาอยู่เนาะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Wood Toxin ก็คือตัว Space Series ตัวนี้ลายเท่มากนะครับแต่ตัวที่เราจะมารีวิวในคลิปนี้ก็คือตัว Black Fire นี่ตัว Black Fire นะก็เดี๋ยวเราไม่รอช้าไปดูแผ่นจริงกันเลยดีกว่าไป ปึ๊บนี่ครับผมตัวนี้ก็คือ Wood Toxin รุ่น Black Fire เห็นสีแล้วเป็นไงครับสุดยอดบอกเลยสีนี่คือแบบว่าโดนใจมากนี่หน้าหลังเหมือนกันนะครับตัวนี้หน้าหลังเหมือนกัน เห็นไหมฮะ คือลายเนี่ยใครเห็นเป็นต้องชอบต้องบอกเลยว่าลายของ Wood Toxin นะไม่ว่ารุ่นไหนสวยมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ลายค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์คือใครเห็นต้องรู้เลยว่าตัวนี้คือ Wood Toxin อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องของ deck ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปช่วงล่างนะเอาเรื่องของ deck ก่อนนะครับ โอเคตัวนี้ครับรุ่น Black Fire อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะก็ความยาวของ deck ตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเซนดูเหมือนยาวนะดูเหมือนยาวแต่คือมันเป็นแผ่นสั้นนะครับมันคือหนึ่งร้อยสิบสามเซนนะแผ่นสั้นก็น้ำหนักก็จะเบาหน่อยแล้วก็เวลาเล่น trick เนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับความกว้างตัวนี้ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เซนนี่ ยี่สิบสามจุดห้า เซนก็ไม่ได้กว้างและแคบจนเกินไปเนาะกำลังดีเดิน dance ได้นะครับเล่น trick ได้นะครับแล้วก็ความหนาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนก็ มาตรฐานส่วนมาก longboard ก็อยู่ประมาณหนึ่งเซนอยู่แล้วเนาะ โอเคทีนี้ในเรื่องของ concave นะครับตัวนี้เป็น micro W concave นะครับมันคือ W concave นั่นแหละแต่มันมีไมโครนั่นหมายความว่าความเป็น W concave เนี่ยมันจะน้อยลงมันจะน้อยลงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหารวมถึงตัวผมด้วยเวลาเล่น W concave เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท้าอันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับเวลาเราเล่นไปเนี่ยตรงกลางมันจะปูดๆขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบๆมันก็จะกระดกเยอะเวลาเราเล่นเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมัน มันไม่เรียบอะมันไม่แฟลตอะเวลาเราเหยียบลงไปนะครับแต่ตัวเนี้ยความเป็น concave ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้กระดกเยอะมาก ตรงกลางไม่ได้ปูดเยอะมากนะครับผมว่าน่าจะถูกใจคนที่กำลังจะเริ่มเล่น W concave นะตัวเนี้ยผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ Wheel Cut Out ตัวนี้ความเป็น W concave เนี่ยเขาจะไม่ซ้อมไม้ตรงนี้อยู่ละส่วนมากแล้วเขาก็จะแค่กระดกหลบขึ้นมา แล้วการกระดกหลบของ deck เนี่ยซึ่งการป้องกันอาการ wheel bite เนี่ยตรงเนี้ยมันจะปูดขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่ตัวเนี้ย ความปูดของเขาไม่ไม่ค่อยเยอะ ทรงจะคล้ายๆกับ Mellow concave นะคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนนะครับ มันจะกระดกตรงนี้หลบขึ้นมานิดนึงเพื่อลดอาการ wheel bite ก็ไม่ได้ขึ้นมากวนเท้าด้านบนเยอะมากเท่าไหร่นะครับนะโอเค ต่อไปเรื่องของชั้นไม้ ชั้นไม้ตัวนี้บอกเลยว่า เก้า ชั้นนี่เยอะมากจริงๆนะเยอะมากบางคนบอกว่าเฮ้ยไม้เยอะขนาดนี้หนักไหมพี่นะครับตัวนี้น้ำหนักแค่ สองกิโลนี่สองกิโลนะครับสองกิโลถือว่าไม่ได้หนักมากนะแต่ทีนี้ตัวนี้ให้ชั้นไม้มาทั้งหมด เก้า ชั้น ซึ่งเขาจะรวมชั้นนอกด้วยนะครับ เก้า ชั้นเนี่ยก็จะมีหลักๆก็จะเป็นเมเปิลนะครับแล้วก็ไผ่คาร์บอนไผ่คาร์บอนนี่คือบอกเลยว่ายืดหยุ่นดีมาก แล้วก็ไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสตัวนี้ให้มา สอง ชั้นเลยไฟเบอร์กลาสจะมีไฟเบอร์กลาสอ่อนและไฟเบอร์กลาสแข็ง ซึ่งมันจะทำให้แผ่นเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ทีนี้ภายนอกอย่างที่บอกลายสวยงามมากเห็นไหมครับ ถ้าดูดีๆ บางคนอาจจะบอกว่ามันคือสติ๊กเกอร์กราฟิกที่ติดลงไป แต่ถ้าดู detail ลึกๆจริงๆเนี่ยลายพวกเนี้ยเวลาเราจับดูเนี่ยมันไม่เรียบนะครับ มันเป็น detail เป็นลอนของเหมือนเขาทำมาเพื่อให้รู้ว่าเหมือนเอาสีไปปาดจริงๆอ่ะเวลาเราจับดูเราจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เรียบเหมือนติดสติ๊กเกอร์ลงไป แต่เราจับดูเรายังรู้สึกของ texture ของลายเขาอยู่นะครับ ตรงคำว่า Wood Toxin เนี่ยโลโก้ด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้ก็ เป็นร่องลึกลงไปนะครับ ไม่ได้เป็นสกรีนลงไปนะ เราจับดูเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมี texture ของความเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับนี่แล้วก็ grip tape ตัวนี้เป็น grip tape ใส grip tape ใสเนี่ยส่วนมากแล้วยังไม่ค่อยเห็น grip tape ใสที่มันละเอียดละเอียดนะเพราะว่า grip tape ใสในเวลาเล่นน่ะสิ่งที่ทุกคนประสบคือมันคมเวลาเราเล่น hand trick เนี่ยบอกเลยว่าเลือดสาดแน่นอน <laughs> เพราะว่าเวลาจับเนี่ยมันจะคมมากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเวลาเราเล่นเราอาจจะไปเปลี่ยนเป็น grip tape ยังไงก็ได้แล้วแต่เราแต่ grip tape ที่เขาติดมาเนี่ยเท่มากเลยนะครับการเล่น detail การตัดลายของ grip tape เขาเนี่ยสวยมากนะครับเป็นงาน mix and match บอกเลยว่าเจ๋งนะครับแล้วก็เรื่องของ wheelbase สามารถขยับได้ สอง ระยะ เพราะว่าแผ่นมันค่อนข้างสั้นนะถ้าเกิดเราขยับ wheelbase ใกล้มากๆเนี่ยมันอาจจะเลี้ยวค่อนข้างเร็วนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของ truck อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของ nose tail ตรงเนี้ย เขาไม่ได้ระบุมาซึ่งผมไม่มีข้อมูลในเรื่องของ nose tail นะว่าเขากระดกมาให้มากน้อยแค่ไหน แต่ลองคว่ำดูสังเกตไหมว่ามันกระดกค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับเห็นช่องว่างที่เราวางกับพื้นไหมตรงเนี้ยคือกระดกค่อนข้างเยอะมากพวกนี้ข้อดีคือเวลามันเตะ trick เตะพวกท่า no comply มันจะเตะขึ้นง่ายมากนะครับสำหรับแผ่นที่ nose tail กระดกเยอะๆเนาะโอเคสำหรับ deck ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้สวยจริงๆสวยมากแต่เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับว่า มันทนทานมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เวลาเตะ trick เนี่ยมันจะเตะได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับนะทีนี้ต่อไปเรื่องของช่วงล่างนะครับ โอเคครับสำหรับช่วงล่างนะครับตัวนี้จะเป็น twist truck นะครับ twist truck เรื่องของสเปคของช่วงล่างของ truck ตัวนี้ผมได้เคยทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ลองกดกลับไปดูก่อนได้นะครับผมจะขอ skip เรื่องของรายละเอียด detail truck ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ฟับนี่ครับผมล้อของ Wood Toxin ต้องบอกเลยว่าสีเจ็บมากๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยล้อของ Wood Toxin มีให้เราเลือกทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับเจ็ดแบบมีอะไรบ้างสีดำมีขนาดที่ หกสิบสอง มิล แปดสิบ เอ นะครับแล้วก็ดำขาวนะครับดำขาวนี่เขาจะแบ่งสีครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นค่าความแข็งที่ เจ็ดสิบแปด เอ เหมือนกันที่ หกสิบสอง มิลเช่นกันนะครับแล้วก็สีขาวล้วนนะครับขาวล้วนที่มีรูปมือชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับก็เพื่อนๆดูเอาแล้วกันว่ามันคือนิ้วไหนนะครับตัวนี้มันจะมีความแข็งที่ เจ็ดสิบแปด เอ หกสิบสอง มิลเหมือนกันนะครับแล้วก็สีชมพูสีชมพูก็ขนาด หกสิบสอง มิล เจ็ดสิบแปด เอ นะครับแล้วก็สีขาวตัดขอบด้วยสีชมพูและสีฟ้าตัวนี้นะครับมีความแข็งที่ แปดสิบ เอ ตัวนี้จะไม่เหมือนเพื่อนจะแข็งกว่านิดนึงนะครับแต่มีขนาดที่ หกสิบสอง มิลเท่ากันนะครับทีนี้ ล้อที่อยู่ในมือผมตัวนี้คือรุ่น อี ที นะครับซึ่งรุ่นที่มันเป็นสีเขียวมะนาวตัวนี้มันจะมีออกมาสองแบบก็คือรุ่นที่เป็น อี ที คือตัวนี้นะครับแล้วก็รุ่นยัมมี่ที่เป็นรูปโดนัทตัวนั้นจะอยู่ที่ หกสิบสอง มิล เจ็ดสิบแปด เอ นะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่เหมือนเพื่อนเล็กที่สุดคือ หกสิบ มิลและความแข็งแข็งที่สุดด้วยคือ แปดสิบสอง เอ เรื่องของความเร็วไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าล้อมันเล็กมันอาจจะไปได้ช้ากว่าปกตินะครับแต่ดูจากสไตล์ของการ set complete set ของเขามาเนี่ยเหมือนเอาใจสายเล่นฟรีสไตล์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เดี๋ยวลอง test dance ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องของล้อก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเรื่องของลูกปืนนะครับหรือ bearing ตัวนี้เป็นลูกปืนของ Wood Toxin เองเหมือนกันนะครับก็เป็น built-in spacer นะครับแล้วก็ตัวครอบฝุ่นเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวเหมือนตัวล้อที่เป็นรุ่น อี ที เลยนะครับแล้วก็เขียนที่ตัวกันฝุ่นไว้ว่า Wood Toxin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องลอง test ดูว่ามันไหลลื่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ ส่วนน็อตที่ใส่นะครับจะเป็นน็อตสีม่วงนะครับสีม่วงหัวเนี่ยปกติแล้วจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับแต่ตัวนี้จะให้เป็นหัวน็อตสี่แฉกมาก็ใน Skate Tool เราสามารถใช้ได้อยู่แล้วแต่สีให้มาค่อนข้างมิสกับแผ่นมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราลองประกอบดูว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ แท้แดมนี่ครับผมประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Complete Set BLACK FIRE and Twist Truck นี่เป็นไง สีต้องบอกเลยว่า Mix and Match สุดๆ สีล้อนี่เห็นมาจาก สาม กิโลเมตรเลย <laughs> คือสีแบบโคตรเจ็บอะเนี่ยแต่พอประกอบออกมาแล้วมันดูสวยดีนะเนี่ยเพราะว่าตัว truck กับตัวแผ่นเนี่ยสีมันค่อนข้าง match กันเพราะว่ามันจะออกโทนม่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็มาตัดล้อด้วยสีเขียว ซึ่งเป็นแบบเขียวมะนาวเลยนะครับก็สีโดนใจวัยรุ่นมากนะแต่ทีนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะลอง test flex ของตัวนี้อย่างที่บอกไปตัวนี้ flex เรื่องไม่ได้นะครับแต่เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลบวก เก้าสิบ กิโลบวก แต่ผมว่าเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวลองเหยียบลงไปดูว่ามันจะนิ่มมากน้อยแค่ไหนนะ ไป ปึ๊บ อืม ก็ แอบแข็งอยู่เหมือนกันนะแอบแข็งอยู่เหมือนกัน โอ้โหแข็งจัด น้ำหนักผมอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหยียบลงไปเพื่อนๆอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเหมือนมันแอนจริงๆมันไม่ได้แอนนะครับเพราะว่าเนี่ย มันมันไม่ได้แอนนะแต่ทรง deck มันทำให้เราดูรู้สึกว่าเหมือนแผ่นมันแอนเพราะว่า อ่าอย่างที่บอกไปต้นคลิปคือตัว nose tail เนี่ยมันกระดกค่อนข้างเยอะเวลาเราเรายืนด้านที่เป็นด้านปกติมันจะดูเหมือนโค้งอย่างนี้มันเลยดูเหมือนแอนซึ่งมันไม่ได้แอนแต่ทรง deck มันเป็นแบบนี้นะครับเวลาเหยียบไปเนี่ยมันมีความตึงเท้าในระดับนึงเลยแหละเพราะว่าผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้าเองเพราะว่าคนถ้าน้ำหนัก แปดสิบ เก้าสิบอย่างที่เขาบอกเล่นได้ผมก็มอง ผมก็มองว่ามันเล่นได้แหละคือคนที่น้ำหนักเยอะเพราะแผ่นมันค่อนข้างแข็งขนาดนี้เนาะแต่เดี๋ยวต้องไปลองเล่นในการ carving dancing หรือการเล่น trick ต่างๆกับ twist truck ด้วยเพราะว่าอย่าง truck ที่ผมบอกไปเนี่ยผมเคยรีวิว truck ไว้ก่อนแล้วแต่ truck ที่ผมเอาไปประกอบกับแผ่นเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่แผ่นนี้ truck แต่ละตัวเนี่ยเวลาเอาไปใส่แผ่นต่างกัน feel เล่นก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าความยาวก็ไม่เหมือนกันมีผลต่อระยะวงเลี้ยวนะครับเพราะว่าระยะ wheelbase ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของ flex ของแผ่นก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของ truck เหมือนกันเวลาเรา dance ไปเนี่ยมันจะรับเท้าได้ดีกว่ากับ flex ที่นิ่มนะแต่ตัวนี้ flex ค่อนข้างแข็งแล้วเดี๋ยวเราลองมาเล่นกับ twist truck ซึ่ง truck ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมใส่เป็น double barrel สี่สิบแปด องศานะครับแล้วก็ล้ออยู่ที่ หกสิบ มิล แปดสิบสอง เอ นะครับก็เดี๋ยวไปลอง test เรื่องของล้อลูกปืนแล้วก็การเล่นต่างๆดูเนาะไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test เรื่องของความไหลลื่นของลูกปืนนะครับ แล้วเรื่องของล้อ ล้อที่มี diameter ที่เล็กเนี่ย การกินรอบมันก็จะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นลูกปืนอาจจะลื่นดี แต่เวลาเราไถเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าเออ มันอาจจะไปได้ไม่ค่อยไกล เพราะว่าอันเนี้ยล้อมันเล็กนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรา test เรื่องของความนิ่มของล้อด้วย ตัวนี้มันคือ แปดสิบสอง เอ นะ โอเค ไป เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ล้อเล็กก็มาได้ไกลเหมือนกันนะ ลูกปืนลื่นดี ลูกปืนลื่นดี ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ลมอาจจะแรงนิดนึงนะ ที่สำคัญคือมันค่อนข้างนิ่งเลย นิ่งมาก เพราะว่า truck เนี่ยผมใส่ double barrel แล้วก็ truck สี่สิบแปด องศา บวกกับล้อที่เล็กทำให้แผ่นยิ่งต่ำกับพื้น ยิ่งแผ่นต่ำกับพื้นมากเท่าไหร่ ความนิ่งมันก็จะมากขึ้น สังเกตไหมตอนผมถ่ายมาเนี่ย ตอนช่วง speed หรือช่วง spin ตอนแรกเนี่ย มันจะไม่มีความส่ายของแผ่นเลยนะ มันจะไม่แบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย คือแผ่นนิ่งจัด ไหลได้เรื่อยๆเวลาเหยียบไปบนแผ่นเนี่ยมีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะ คอยสังเกตดูตอนผม spin ออกตัวตอนแรกนะ แผ่นมันจะไม่ไม่ดิ้นอ่ะ เนี่ยดูแผ่นนี่นิ่งมาก อีกะเหมาะขนาด เออ พอเรา complete แผ่นที่เป็น truck องศาต่ำเนี่ย อันนี้ผมปรับองศาต่ำ double barrel ใส่ล้อเล็ก แผ่นก็ยิ่งต่ำลงมาจากพื้นนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเออ มันนิ่งดีเสถียรดี แต่ลูกปืนนี้บอกเลยว่าลื่นใช้ได้ อาจจะมองว่าล้อมันเล็กแรง รอบมันอาจจะน้อยกว่าก็จริงอยู่ แต่ พอลูกปืนมันไหลลื่นเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็ไปได้ดีขึ้น มันก็ไปได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันไปได้ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าลูกปืนมันค่อนข้างดี แล้วก็ความนิ่มของล้อ รู้สึกว่า พื้นอย่างเงี้ยมันหยาบอยู่นะ แต่เวลาเล่นก็อาจจะมีรู้สึกยิบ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 ที่เท้า ตัวนี้ไม่ได้ลอง riser นะครับ ไม่ได้ลอง riser complete set ตัวนี้ไม่มี riser มา อาจจะต้องไปลองใส่เองนะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ในเรื่องของการ carving dancing ไปในตัวเลย แล้วก็เล่น trick ต่างๆนานาเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกอย่างหนึ่งคืออาการล้อเบียดนะครับ เพราะว่าผมมีน้องๆหลายคนที่เคยใช้ตัวนี้เขาบอกว่ามันเกิดการล้อเบียด แต่ก็ต้องดูว่าเขาใส่ล้อตัวไหน แต่ตัวนี้ล้อมันเล็ก อาการ wheel bite น่าจะไม่ค่อยเกิดหรอก แต่ต้องลองดูอีกทีนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งผมใส่ double barrel ด้วย ไปลองกัน เจ๋ง รู้สึกรัก W Concave ก็วันนี้แหละ คือมันไม่มีความรู้สึกว่าแผ่นมันกวนเท้าเวลาเรา dance เลย มันเป็น micro W Concave นะครับ หลงรักแผ่นนี้ละ ในโอเคครับก็ผ่านไปแล้วกับเจ้า BLACK FIRE จาก Wood Toxin บอกเลยว่าเล่นดีมาก อันนี้เล่นดีจริงๆ คือเวลาเล่นแล้วมัน dance ดี รับเท้าดีนะครับ micro W Concave นะ แล้วก็เตะ trick เตะง่าย เพราะว่า nose tail เนี่ยเขากระดกค่อนข้างเยอะ เวลาท่า pop ท่า no comply อะไรพวกเนี้ยเตะขึ้นดีนะครับ น้ำหนัก deck มันแค่ สองกิโลนะครับ แล้วก็ ชั้นไม้เนี่ยค่อนข้างทน มันให้มาทั้งหมด เก้า ชั้น ไฟเบอร์กลาสสองชั้น เวลาเล่นเมื่อกี้ก็มีแบบไปชนนู่นชนนี่ตกกระแทกบ้าง แต่ก็ เท่าที่สังเกตดูไม่ได้มีริ้วรอยแบบลึกๆแต่อย่างใด ก็คือสะกิดแค่ผิวนอก อันนี้พอรับได้ ถือว่าแผ่นค่อนข้างทน truck อย่างที่รู้รีวิวไปแล้ว อันนี้ดีมาก พอมาจับคู่กับ deck ของ Wood Toxin เองเนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ ทีนี้เรื่องล้อ ล้อตัวนี้เป็นล้อเล็ก ซึ่งอย่างที่บอกคือล้อเล็กมันอาจจะกินรอบได้ไม่เท่าล้อใหญ่ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าลูกปืนเขาค่อนข้างลื่น เวลาไถไปมันก็ไหลได้ยาวๆ dance ได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆล้อใหญ่อะ โอเค โอกาสอาจจะเกิด wheel bite มันก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่เวลาเล่น dancing อ่ะเราไม่ได้ต้องการไถด้วยความเร็วสูงอยู่แล้วเนาะ เราต้องการแรงเฉื่อยของลูกปืนมากกว่า เพราะฉะนั้นล้อเล็กไม่ได้เป็นประเด็นแต่อย่างใดนะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของราคาของเจ้า BLACK FIRE นะครับ deck เปล่านะครับ Deck only ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่มีช่วงล่างอยู่แล้วก็จัดแค่ deck มาอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เซตนี้เลยนี่ twist truck แบบงามๆแบบนี้เล่นดีๆอย่างนี้นะ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หก พันเก้าสิบ บาทนะ ใครชอบตัวไหนก็ลองไปจับจองกันดูนะครับ จากเพจ Wood Toxin Longboard Thailand นะครับ โอเค สุดท้ายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Longboard on my way จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ